คือต้องบอกเลยว่าซากของผู้เสียชีวิตเนี่ยแทบจะกู้มาไม่ได้เลยนะเพราะว่าตอนที่พุ่งลงเนี่ยครับความเร็วของยูไนเต็ด 93 เนี่ย 252 เมตรต่อวินาทีดังนั้นความร้อนแรงระเบิดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นไอไปหมดเลยนะครับทำให้ซากของผู้เสียชีวิตเนี่ยแทบไม่อยู่เลยเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมีเครื่องบินที่ถูกจี้ด้วยกันเนี่ย3ลำ3ลำนั้นไปถึงที่หมายหมดเลย มีอยู่ลำเดียวครับที่ถูกจี้เหมือนกันแต่ไปไม่ถึงที่หมายก็คือสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 93 เหตุผลที่ทำเป้าหมายไม่สำเร็จนะเพราะว่าคนบนเครื่องบินผู้โดยสารและลูกเรือทำการกู้เครื่องบินคืนมาเป็นลำเดียวของวันนั้นที่ไปไม่ถึงเป้าหมายนะ เครื่องบินเนี่ยก็คือ Boeing 757 เหมือนกับที่ชนเพนทากอนนะครับ อันนี้ออกมาจากสนามบินนิวเจอร์ซีย์ 8:42 น.คือว่าออกมาเนี่ยเรียกว่าช้ามากครับจริงๆเขาจะออกตั้งแต่ 8 โมงแต่ว่ามันมีความล่าช้านะครับตอนที่ออกเนี่ยคือ World Trade เกือบถูกชนแล้วนะคือถ้าออกช้ากว่านี้อีกสัก10 นาทีเนี่ย ข่าวแจ้งว่ามีเครื่องบินชน World Trade เนี่ยเครื่องบินนี้คงไม่ได้ออกจากสนามบินแน่นอนนี่คือชะตากรรมของคนที่อยู่บนเครื่องจริงๆว่าต้องกลายเป็นฮีโร่ของเหตุการณ์ในวันนั้น แล้วเนี่ยก็บินไปแล้วก็หักหัวกลับมา เส้นทางเนี่ยไปที่วอชิงตันดีซีแน่นอนแต่ว่าไปตกที่ทุ่งร้างในเพนซิลเวเนียซะก่อน คือถ้าเกิดไม่ตกเนี่ยไปดีซีแน่นอนและตรงนั้นมีอาคารที่สำคัญของรัฐบาลสหรัฐเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็คือ อาคารรัฐสภาสหรัฐ ศูนย์กลางการเงินไปแล้วศูนย์กลางความมั่นคงไปแล้ว อีกที่หนึ่งก็คือศูนย์กลางด้านการเมืองของสหรัฐเขาว่าน่าจะเป็นจุดหมายของเที่ยวบิน flight 93 แน่นอนแต่ตกซะก่อนนี่คือจุดที่ flight 93 ตกในทุ่งร้างนะครับปิดหลุมลงไปเลยนะฮะ ที่ผมคิดบอกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความพยายามคนบนเครื่องนะคือถ้าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหคนที่ดูหนัง ยูไนเต็ด 93 เนี่ยคงแบบ ผิดหวังไง เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากการกระทำที่เป็นฮีโร่อะไรเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเที่ยวบิน 93 เนี่ย ถูกสั่งยิงทิ้ง ในเหตุการณ์ 11 กันยาเพราะว่า หลังจากตึก World Trade ถล่มแล้วรู้ว่าเป็นเครื่องบินชนเนี่ย ก็มีคำสั่งจากรัฐบาลให้มีการ ยิงเครื่องบินพาณิชย์ทุกลำที่บินเหนือน่านฟ้าสหรัฐคือเขามีออกคำสั่งว่าห้ามบินตั้งแต่แรกแล้วถ้ามีเครื่องบินพาณิชย์ที่บินนอกเหนือคำสั่งเนี่ยเขาให้ยิงได้เลยนะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าที่ตกเนี่ย ไม่ใช่เกิดจากการแย่งยื้อกันของผู้โดยสารและผู้ก่อการร้ายนะถูกสั่งเก็บนะถูกยิงโดยคำสั่งของรัฐบาลนั่นเอง ที่น่าสนใจก็คือ ซากของเครื่องบินนะครับมันกระเด็นไปไกลกว่าจุดตกหลายกิโลเมตร คือถ้าตกมาโดยธรรมชาติเนี่ยซากต้องอยู่บริเวณนั้นแต่พบว่าซากของพวกเครื่องยนต์อะไรเนี่ยมันตกไกลกว่าจุดตกหลายกิโลเมตรซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเกิดจากการถูกยิงตกไม่ใช่ตกโดยธรรมชาติ นี่คือ2ทฤษฎี คือต้องบอกเลยว่าซากของผู้เสียชีวิตเนี่ยแทบจะกู้มาไม่ได้เลยนะครับเขาบอกกู้มาได้แค่ 8% เท่านั้นเองนะเพราะว่า ตอนที่พุ่งลงเนี่ยครับความเร็วของ United 93 เนี่ยความเร็วอยู่ที่ 252 เมตรต่อวินาที ก็ประมาณ 1 นาทีเนี่ยประมาณเกือบ 15 กิโลครับแบบสวนจตุจักรไปสวนลุมเนี่ยนาทีเดียวไม่ถึงด้วยนะคือเร็วมากๆเลยนะครับดังนั้นความร้อนแรงระเบิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นไอไปหมดเลยนะครับ เก็บกู้ซากมาได้แค่ 8% เท่านั้นเอง ทำให้ซากของผู้เสียชีวิตเนี่ยแทบไม่อยู่เลย ส่วนประเด็นเรื่องซากเครื่องบินที่ว่ากระเด็นไปไกลเนี่ยต้องแบ่งออกเป็น2มุม ที่เห็นเป็นลูกศรคือเส้นทางการบินของ United 93 จุดสีแดงก็คือจุดที่ตก จุดสีฟ้าเนี่ยก็คือส่วนที่เจอพวก อุปกรณ์หลักๆของเครื่องบินพวก เครื่องยนต์เบรกเกียร์อะไรพวกนี้อุปกรณ์หลักๆเนี่ย ตกอยู่ห่างไปประมาณ300หลาหรือ275เมตรก็คือไม่ไกลนะครับ ตกอยู่บริเวณนั้นซึ่งถ้าดูแล้วจากทิศทางลมเส้นทางการบินความเร็วเนี่ยอยู่ระดับนี้ก็คือว่าปกติครับไม่ได้ถูกยิงเลย ส่วนที่เขียนว่าเป็น Indian Lake ครับอันนี้เป็นส่วนที่เขาอ้างว่าไปเจอชิ้นส่วนของเครื่องบินที่ตกไปไกลหลายกิโลเนี่ยทาง CNN ก็บอกว่าไอ้ส่วนที่เจอเนี่ยมันเป็นวัตถุขนาดเบาเช่นพวกกระดาษหรือสายไฟครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยเวลามันระเบิดแล้วอ่ะมันลอยขึ้นไปถูกลมพัดมันสามารถไปไหนก็ได้ ก็เลยตกไปไกลนั่นเองแต่ที่อ้างว่าตกไปไกลเนี่ยมันเป็นแค่ของที่ สามารถถูกลมพัดไปได้นะครับแต่ส่วนที่เป็นเครื่องยนต์อะไรพวกนี้มันตกอยู่บริเวณนั้นครับไม่ได้อยู่ไกลแต่อย่างใด ส่วนเรื่องคำสั่งยิง ต้องบอกเลยว่ามีจริงนะครับ อันนี้เปิดเผยโดยดิกเชนี่ครับรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอันนี้เปิดเผยจากหนังสืออัตชีวประวัติของเขาเองนะ บอกว่าได้ออกคำสั่งยิงเครื่องบินพาณิชย์ทุกลำนะที่เชื่อว่าตกเป็นเหยื่อของผู้ก่อการร้าย แต่ทางหน่วยงาน 9/11 Commission ครับซึ่งทำหน้าที่สอบสวนเหตุวินาศกรรม11กันยายนก็ยืนยันว่านะ ในวันนั้นมีความวุ่นวายและความสับสนอยู่เต็มไปหมดเลยครับส่งผลให้คำสั่งของรองประธานาธิบดีนะไม่ได้ส่งผ่านไปยังนักบินบนเครื่องบินรบของกองทัพแต่อย่างใดก็คือ กว่าคำสั่งนี้ไปถึงเนี่ยทุกอย่างสงบหมดแล้วนะเครื่องบินทุกลำถึงเป้าหมายตกหมดแล้วก็เลยมีคำสั่งจริงแต่ไม่ได้ใช้นั่นเองนะ แล้วก็มีอีกอันนึงเขาบอกว่ามองไปที่ท้องฟ้าตรงจุดตกเนี่ยเครื่องบินเนี่ยไปพบเครื่องบินเจ็ตสีขาวลำหนึ่งบินอยู่ใกล้ๆนะครับ เขาบอกอันนี้แหละเป็นเครื่องบินเจ็ตที่ส่งมายิง United 93 โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งการสอบสวนของ FBI นะครับเขาบอกว่าเครื่องบินที่ว่านี้เป็นเครื่องบินของเอกชนนะครับคือ Dassault Falcon นะครับซึ่งเขาบินของเขาเนี่ยอยู่ดีๆแล้วก็ทางการเนี่ยเขาไปขอร้องนะครับให้ลดระดับการบินลงมาอยู่ที่ตำแหน่ง 1,500 ฟุตเพื่อมาช่วยตรวจสอบจุดที่ United 93 ตกนั่นเอง คือบอกให้ไปช่วยดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นก็คือเป็นเครื่องบินเอกชนนะครับไม่ใช่เครื่องบินทหารซึ่ง องค์การบริหารการบินสหรัฐหรือ FAA ก็ยืนยันว่า เครื่องบินของกองทัพเนี่ยไม่ได้บินไปใกล้ United 93 แต่อย่างใดนะครับไม่มีนะครับที่มีก็คือเครื่องบินเอกชนลำนี้เท่านั้นเองซึ่งยิงไม่ได้นะเป็นเครื่องบินของเอกชนนะครับ แล้วมีทฤษฎีอีกก็คือบอกว่ามีการเปลี่ยนเครื่องด้วยนะบอกว่ามีการเห็น United 93 เนี่ยไปจอดที่เมืองคลีฟแลนด์ในรัฐโอไฮโอนะแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ไปตกเนี่ยมันคนละลำซึ่งอันนี้มาจากความเข้าใจผิดของผู้สื่อข่าวไปจำผิดกับสายการบินของเดลต้านะเที่ยวบิน 1989 นั่นเองคือจริงๆแล้วคนละลำที่ตกก็คือ United 93 นั่นเอง แล้วมีภาพที่เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะนี่คือภาพเดียวเลยครับที่ถ่ายไว้ได้จากจุดเกิดเหตุที่ United 93 ตกนะครับเป็นภาพควันพวยพุ่งมาหลังจากเครื่องบินตกนั่นเองนี่ถ่ายโดยวาเลนเซียแมคเคสซี่นะเป็นหญิงสาวที่อยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่ง การที่เธอถ่ายภาพนี้มันทำให้เธอเนี่ยพบเป็นชะตากรรมที่ไม่น่าเชื่อก็ถูกกลุ่มผู้เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยคุกคามนะทั้งจากการโทรศัพท์และต่อหน้าก็มีนะเพราะบอกว่าเธอเนี่ย สร้างหลักฐานปลอมนะครับดูยังไงก็เนี่ยภาพแต่งขึ้นมานะครับไม่จริงหรอกอยากจะสร้างชื่อนะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เชื่อหรอกมันต้องมีการยิงจากเครื่องบินเจ็ตของทางการอะไรบางอย่างซึ่งสุดท้ายแล้วทาง FBI และสถาบันสมิธโซเนียนและอีกหลายหน่วยงานเอาภาพและฟิล์มของเธอเนี่ยไปตรวจสอบ ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เธออ้างเป็นเรื่องจริงนะเป็นภาพจริงไม่ได้เกิดจากการปลอมแปลงแต่อย่างใดนี่ก็เลยเห็นเลยนะว่า ทฤษฎีสมคบคิดมันทำให้คนที่นำเสนอเรื่องจริงเนี่ย ต้องถูกคุกคามนะต้องบอกเลยว่าบางเรื่องเนี่ยการตามหาความเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องนี้มันต้องใช้กระบวนการหลายอย่างในการตรวจสอบเรื่องของความรู้ด้านวิศวกรรมหลายอย่างนะมันต้องใช้เวลานะแต่ การที่จะเผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโอ้ทำได้แป๊บเดียวนะแค่สงสัยก็นำเสนอแล้วหลายคนก็เชื่อนะครับทำให้เห็นว่ามันมีการแพร่ขยายของทฤษฎีสมคบคิดจาก11กันยาเยอะนะต่อไปนี้การสืบสวนอะไรเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะบางทีอาจต้องใช้ความโปร่งใสและการตรวจสอบที่เร็วขึ้นนั่นเองไม่งั้นเวลาที่ยังไม่รู้ความจริงยังไม่เปิดเผยเนี่ยคนก็ใช้ช่องทางนี้ในการเผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดสร้างความเสียหายและความเข้าใจผิดให้กับคนส่วนใหญ่นั่นเอง